สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตให้กับผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับสาวเกรซกาญจน์เกล้านั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าทำเอาตัวเองเนี่ยฟินหนักสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้ไปร่วมงานการเดินหนังนั่นเองค่ะทำเอาเจ้าตัวเนี่ยฟินหนักสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวที่เจ้าตัวเนี่ยได้ไปเจอศิลปินในดวงใจอย่างอารีอานานะคะแล้วก็ซินเธียนั่นเองค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงฟินหนักขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
คือ moment ที่ฉันไป อ่ะเล่าเลยนะ moment ที่เดินเข้าไป
มาค่ะ
ร่างฟัง
คำแรก Oh I love Thailand I miss Thailand กูตึงตายไปละหนึ่งดอก
เออไงล่ะ
หนึ่งดอกอึ้งไปละแบบอุ๊ยเขาแบบแล้วพอเราเดินเข้าไหว้ไปใช่ปะเขาก็ยกมือไหว้กลับเลยแบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วดอกที่สองฉันน่ะ มีแมงอะไรนิดนึงอ่ะ
เออเขาแกะ
เขาปัดให้ ฉันแบบกูเป็นใครเนี่ย คือหลังจากที่รู้สึกว่าแบบโชคไม่ดีแต่ณตอนนั้นคือแบบเอเรนาแบบละมุนมาก เขาบอกว่าโอ้มีแบบเขาใช้คำว่า tiny bug man คือนางเป็นคนละมุนมาก คือถ้าเป็นเราปัดแมลงก็ปัดแมลงสิจ๊ะ แต่นางใช้คำว่า tiny little แบบ tiny bug man แล้วนางปัดท่าปัดของนางคืออย่างนี้นะ
อุ้ย เป็น magic moment หนึ่งนะเออเกสการกล้า
ฟินมาก ฟินแบบ ฟินแบบฟินสุดๆ ว่าแบบโห เรารู้สึกว่าโหทำไมเราโชคดีจังเลยในความน่ารักของนางขนาดที่นางเจอเหตุการณ์อย่างนั้นมา เอเรนาก็ยังฮึบ ใช่ แล้วก็ run sequence งานจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดยอดเลย
วันนี้ก็เลยมาส่งอารีนาเลย
เติงเติงเติง
เออมาเลยแม่อารีนา
popular แล้วมาเลยค่ะ สุดๆ ได้รับแรงบันดาลใจมากๆ
ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวได้คุยข้อความที่เราเตรียมไปรอบหน้าแต่ไม่รู้ตอนไหน
กว่าสองหน้ากระดาษที่เตรียมไว้ เพราะยายเอเชียนั่น ก็เลยไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เซ็นด้วยแต่ว่าก็ครั้งนี้ก็ได้พูดคุยค่ะ แล้วก็เชิญชวนเขามาประเทศไทยอยากให้เขามาแบบเปิดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงให้กำลังใจแม่ซินเธียด้วย เพราะว่าแม่ซินเธียเนี่ยกว่าที่เขาจะมา cast ตัวนี้นะหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าเขาแบบทิ้งทุกอย่าง เขาเป็นตัวแทนของแบบแสงสว่างที่ทำให้คนที่แบบ
อืม
unseen หรือคนที่แตกต่างอ่ะ มัน light up ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นความหวังของแบบ ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็น moment ที่แบบ รู้สึกดีมาก แล้ว ฉันให้เขาช่วยแบบโพสต์ว่าอย่างเงี้ย เขาก็ไหว้แบบเขาก็ไหว้แบบ ดีแล้วเขา I love ไหว้ แล้วแม่ซินเธียก็ยกมือไหว้อยู่อย่างนั้น ไม่เอามือลงเลยฉันก็เอา Happy มาก ถือว่าเป็นช็อตที่แบบฟินมากค่ะ ไว้เดี๋ยวจะเอารูปมาให้หลาย ๆ คนได้ดู เนี่ยกำลังรอรูปจากทางเมืองนอกอยู่อะไรเงี้ย รอกล้อง official หลักอยู่ แล้วไว้คงจะได้ลงคลิป แล้วก็ลงรูปที่ไปสัมภาษณ์กับเขาให้หลาย ๆ คนได้ฟังค่ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาสาวเกรซกาญจน์เกล้าเนี่ยถึงกับฟินหนักมากๆกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้เจอศิลปินในดวงใจนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆทำเอาเจ้าตัวเนี่ยฟินหนักสุดๆเมื่อทางอารีนาเนี่ยได้เห็นว่ามีแมลงหรือฝุ่นหรืออะไรติดอยู่บนที่หัวของทางด้านสาวเกรซเนี่ยทางด้านสาวอารีอานาเนี่ยก็ได้ปัดแล้วก็หยิบออกให้นั่นเองค่ะทำเอาเจ้าตัวเนี่ยฟินหนักสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะมาถึงประเด็นต่อไปนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าทางด้านหนุ่มคนนี้เนี่ยมีคลิปหลุดออกมาเป็นคลิปฉาวกันเลยทีเดียวค่ะทำเอาหลายคนเนี่ยต่างไปหากันเลยทีเดียวว่าคลิปนี้เนี่ย หลุดมาจากที่ไหนค่ะแน่นอนว่าเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากฉลามจัสนั่นเองค่ะอดีตแฟนหนุ่มของมิกเฉลิมศรีนั่นเองค่ะแน่นอนว่างานนี้เนี่ยก็ได้เจอเจ้าตัวกับฉลามจัสนั่นเองค่ะก็ถามถึงคลิปหลุดดังกล่าวหน่อยว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไงกันแน่เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
คลิปมันหลุดมาได้ไง
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่จากทางฝั่งจันแล้วล่ะอยู่แล้วด้วยเพราะว่าที่ในคลิปนั้นก็ประมาณสัก3 ถึง 4 ปีช่วงเข้ามาอยู่กรุงเทพแรกๆก็
อ่าอ่าอ่า
คือคะนองวัยกำลัง
อ่าเข้าใจอ่า
ได้เจอสังคมได้เจอโลกอะไรอย่างนี้ก็ได้มีการเขาเรียกอะไรนะ พูดคุยนั่นแหละเออตามในคลิปที่เห็นออกไปใช่ครับ
อ่าจริงๆเราพอเห็นครั้งแรกเราตกใจไหมอ่ะ
มีตกใจไหมแต่น้อยเพราะว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไม่ อาจจะมีหลุดหรือไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยก็มีใจหนึ่งที่คิดไว้แล้วว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะมีให้เห็นในตามสื่อเมื่อเรา มีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่เรางงไหมเพราะมันผ่านมา4-5 ปีแล้วทำไมอยู่ดีมันถึงเพิ่งหลุด
อ่ะใช่ตอนแรกงงว่า3-4 ปีทำไมเพิ่งมีออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันตอนแรกนึกว่าถ้ามันจะมีจริงๆอาจจะช่วงโอลิมปิกช่วง
ซีเกม
เปิดตัวช่วงนู้นทำไมไม่มีออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เข้าใจทาง ฝั่งนู้นเหมือนกันว่าทำไมถึงเพิ่งมามีช่วงนี้ครับ
เรารู้ตอนไหนว่ามันหลุดออกมาหมายถึงเห็นตอนไหน
feed TikTok เลย ขึ้น feed
ชัดเจนขนาดนั้นเหรอ
ขึ้น feed มาเองเลย
มันเห็นชัดขนาดเลยเหรอ
เลื่อนโทรศัพท์ตัวเอง feed ของตัวเองเลย
มันมีความตกใจไหมหรือมีความแบบมือสั่นไหมหรือว่าไง
ก็ ไม่นะเห็นแวบแรกก็ดีช่วงนั้นช่วงเอาช่วงผอมมาลง
อ๋อ
หรือไม่ทีเรียช่วงนั้นหล่อ ช่วงนั้นหล่อโอเคอยู่
เออเออเออแล้วพอมันหลุดออกมาแล้วมันต้องจัดการยังไงต่อไป
ส่วนตัวจะไม่เครียดไม่อะไรเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะเป็นความจริงที่เราได้ทำแล้วก็ ไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย คนที่ผิดน่าจะฝั่งนู้นมากกว่าที่เอาออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนคุยกันก็คุยกันสองคนใช่แต่เขาเลือกที่จะเอาออกมา
อ่ะ อ่ะแสดงว่าเรารู้ตัวคนปล่อย
จำไม่ได้
จำไม่ มันหลายเคสเหรอ แสดงว่ามันอ่ะแสดงว่ามันไม่ได้มีอันเดียวเหรอ
ไว้คือขนองไว้คือขนอง
เราไม่รู้หรอว่าอันนี้ใครเป็นคน
ไม่รู้จริงๆสารภาพไม่รู้จริงๆเลย
ไม่รู้จริงเหรอ ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวเหรอ ในวัยคึกคะนองของเราอ่ะ
มีคลิปไหมไม่รู้แต่หมายถึงว่าเรามีการโทรพูดคุยหลายคนอะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่ละคนมีอัดไหมอะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามพี่ขอครับ แสดงว่าตอนเราคุยกันเราก็จะมีการที่แบบว่าวิดีโอคอลกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ทุกคนแล้วกันอะไรอย่างนี้
แต่อย่างน้อย
อยู่ที่เคมี
เรามีความกังวลไหมหลังจากนี้มันจะทยอยออกมาอีกหลายคลิป
ไม่กังวลครับเพราะว่าเราทำจริงอ่ะ
แต่เราไม่รู้สึกหรอว่ามันจะเป็นตาบาปของเราเพราะเราเป็นนักกีฬาด้วยแล้วเราเป็นนักแสดงเรามีชื่อเสียงด้วย
ถ้าเปรียบเทียบคือถ้าเราเป็นคนธรรมดามันก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้ให้เห็นแต่แค่เราเป็นนักกีฬาเรามีชื่อเสียงออกมาซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่าคนส่วนมากทำไหมอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องปกติที่คนสองคนใช่ครับ
รสนิยม แล้วนะมันแล้วพอออกมาแล้วคิดย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นวันนั้นเราจะไม่ทำถ้าเรามีชื่อเสียงในวันนี้
เอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปก็ทำเหมือนเดิม เพราะตอนนั้นมีความสุขไง
ชอบ ทำไมอ่ะไม่รู้สึก
มันมีความสุข
เพราะหลายคนโยงนึกว่าเป็นเคสล่าสุดที่เราเพิ่งเลิกแล้วมาเป็นเคสล่าสุด
อ๋อไม่เขาอาจจะโยงให้เข้าใจว่าคือแฟนของคนนี้นะอะไรอย่างนี้แค่นั้นใช่น้องน้องไม่เกี่ยว
แล้วรู้สึกไงพอพี่ขออนุญาตพอคลิปมันออกมาหลายคนก็มีวิจารณ์ ในคลิปว่านู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มี reply มามี reply มาแซวว่าแบบจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เราก็เลยบอกไปว่า ก็หาวันติดต่อมา
ทำไมอ่ะ
ไว้มาเจอไง
ไม่ได้มา
ก็คือมาเช็คของ
แสดงว่าเราไม่ได้ worry เลย
ไม่เลยครับไม่ซีเรียสไม่ได้รู้สึกเครียดหรืออะไรเลยเพราะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คนเอาเราไปตัดต่อแล้วมาลงอะไรอย่างนี้เป็นความจริงก็เลยไม่ซีเรียสเลย
ที่จะตามหาคนปล่อยมาหรือว่ามันมีหลายคนที่มี
มันจำไม่ได้มันเยอะมาก
มัน3-4 ปีแล้วไงมันนานมันนานมันเลยจำไม่ได้
แต่ว่าแต่คนล่าสุดไม่มี
ไม่มี
หลังจากไม่มีแล้วใช่ไหมหลังจากนี้หมายถึงว่าไอเนี่ยที่พอละ
ไม่รู้
ไม่มีแล้วปัจจุบันพอแล้วปัจจุบันพอแล้วเจอตัวจริงดีกว่า
เพราะว่าตั้งกล้องเองหรือว่ายังไง เอาตัวจริงก่อน
เจอตัวจริงดีกว่า
รู้สึกไงพี่มิกเขาออกมาบอกว่าอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปนู่นนี่นั่นให้ไปตามหาคนปล่อยมากกว่า
ก็ ขอบคุณพี่เขาด้วยที่ เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่คนปกติทำกันเป็นฝั่งที่ผิดควรจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่าที่ออกมาละเมิดอะไรอย่างนี้ตามที่พี่เขาบอกก็ขอบคุณน้ำใจที่พี่เขายังปกป้องยังเป็นห่วงเราอยู่ครับ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยอมรับเลยนะคะว่าคลิปหลุดนั้นเนี่ยเป็นเจ้าตัวจริงๆก็ไม่ได้เฉยๆหรือไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับจากใจจริงค่ะว่าไม่เครียดไม่กดดันไม่อะไรเลยเจ้าตัวเนี่ยก็ทำจริงๆแต่เจ้าตัวก็แอบสงสัยมากกว่าว่าคนที่เอาไปปล่อยเนี่ย เจตนาคืออะไรกันแน่แล้วก็ยังขอบคุณทางด้านพี่มิเฉลิมศรีด้วยที่ออกมาปกป้องเจ้าตัวนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่า หลายคนก็ไปตามหาตามเซฟตามรีกันสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะก็จบไปแล้วค่ะเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงที่โฟกัสเนี่ยมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันนั่นเองค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะและช่องทาง YouTube มาดามเม้าท์ทุกแพลตฟอร์มสำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ